بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. สวัสดีค่ะ เด็กๆ ทุกคนเลยนะคะ พบกับคุณครูมูนานะคะ วันนี้คุณครูมูนาจะมาสอนนักเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนจะเข้าเรียนเราต้องทำยังไงก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องไปอ่านดูอาก่อนเข้าเรียนนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ยกมือขึ้นมานะคะ แล้วอ่านดูอาพร้อมๆ กันนะคะ
بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Oh my Lord, open, open for me my chest. Oh my Lord, open, open for me my chest. And ease my tongue for me, and ease my tongue for me. And loose the knot from my tongue that they understand my speech. And loose the knot from my tongue that they understand my speech. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah.
โอเคนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ เอ๊ะ ครอบครัวของฉันมีใครบ้างนะ ครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างคะ สามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ครอบครัวของนักเรียนประกอบไปด้วยใครบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครอบครัวของฉันนะคะ จะมีคุณพ่อใช่ไหมคะ คุณพ่อใช่ไหมคะ แล้วมีใครอีกคะ มีแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่นั่นเองนะคะ มีคุณพ่อแล้วก็ต้องมีคุณแม่นั่นเองนะคะ แล้วมีใครอีกคะ มีพี่สาวหรือน้องสาวนั่นเองนะคะ มีพี่สาวหรือน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ พี่ชายหรือน้องชายนะคะ ไหนใครมีพี่ชายบ้างคะ ไหนใครมีน้องชายบ้างคะ ยกมือขึ้น เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไป มีคุณปู่หรือคุณย่านั่นเองนะคะ ไหนใครมีคุณปู่คุณย่าที่บ้านบ้างคะ โอ้โห เยอะแยะเลย โอเคค่ะ มีคุณปู่คุณย่าแล้วก็ต้องมีคุณตาคุณยายนั่นเองนะคะ คุณตาคุณยายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ทั้งหมดทุกคนเนี่ยจะอยู่ที่ไหนกันเอ่ย สมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ก็จะอยู่ในบ้านนั่นเองนะคะ ในบ้านของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็คือเป็นคุณพ่อของเราใช่ไหมคะ คุณแม่ก็คือคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็คือคนที่ทำงานบ้านหรือว่าทำอาหารให้เราทานนั่นเองนะคะ อาหารของคุณแม่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ที่คุณแม่ทำ โอเคค่ะ พี่สาวหรือน้องสาวนะคะ พี่สาวหรือน้องสาวของเราเองนะคะ โอเคค่ะ คุณปู่หรือคุณย่าของเรานั่นเองนะคะ คุณปู่หรือคุณย่าก็คือใครคะ จะเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณพ่อของเรานั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนคุณตาหรือคุณยายนะคะ ก็จะเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณแม่ของเรานะคะ งงไหมคะ ไม่งงนะคะ โอเคค่ะ และสุดท้ายคือใครคะ ตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราต้องขอดุอาให้คุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเป็นดุอาหนึ่งดุอาที่เราไม่ควรลืมเลยนะคะ ก็คือดุอาให้บิดามารดา หรือดุอาให้คุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนเดี๋ยวฟังคุณครูอ่านสักรอบก่อน สักหนึ่งรอบก่อนนะคะ โอเคค่ะ بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا โอเคนะคะ นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งและอ่านตามคุณครูนะคะ بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا โอเคค่ะ เก่งมากๆ เลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมอ่านดุอาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังละหมาดบ่อยๆ นะคะ แล้วนะคะ ให้ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆ จะต้องไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจจะเป็นยังไงคะ อัลลอฮ์จะลงโทษเรานั่นเองใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ตั้งใจฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งใจเรียน ไม่ทำให้ท่านเสียใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์